ภาวนาคือทำใจของเราให้มันเจริญขึ้น ดีขึ้น กว่าเก่า เราก็ ต้องการอะไรสิ่งที่มันใหม่กันในชีวิตของเรา เมื่อถึงปีใหม่ หรือตรุษจีน บางคนก็มีความปรารถนาที่จะได้สิ่งที่ดีๆในชีวิต ของเรา แต่ว่า ตัวจิตนี้เราอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าจะทำอย่างไรให้จิตเรามันดีขึ้น หรือเจริญขึ้น เพราะตัวจิตนี่แหละที่มันมี วิบากอยู่ในจิตเรียกว่ากรรม จะเป็นตัวที่นำเรามาเกิดในภพต่างๆ เป็นมนุษย์บ้าง สูงกว่ามนุษย์ไปเป็นเทวดา ถ้ามี ความสงบของจิตได้ก็ไปเป็นพรหมก็ได้ ในผู้ที่มีสมาธิดีๆ ก็จะใช้สมาธิในทางรักษาโรคร่างกาย ก็สำเร็จได้เหมือนกันทำบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บลงได้ หลวงพ่อชา ตอนท่านป่วยมากๆท่านมีอาพาธท่านจะไปอยู่ในที่เงียบๆที่สาขาวัดเขื่อนสิรินธร บางครั้งก็ไป3 วันบ้าง5 วันบ้าง ท่านบอกว่าไประงับโรค หลังจากฉันแล้วหลวงปู่จะอยู่ที่กุฏิก็บำเพ็ญสมาธิ รักษาโรคภัยไข้เจ็บของท่าน กลับมาแล้วรู้สึกท่านก็สดชื่นขึ้น นี่ก็ใช้สมาธิ ในการที่จะรักษา โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างให้บรรเทาลงไปได้เหมือนกัน แล้วถ้าเราจะใช้สมาธินี้พิจารณาให้เข้าใจถึงธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงสอน อยู่เสมอถึงสรรพสิ่งเป็นของที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ ตามปัจจัย ผู้ที่ สร้างสมอบรมบุญบารมีมาแล้ว เมื่อสร้างบุญทีละน้อยละน้อย สะสมไว้ ก็ย่อมจะทำให้ เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมา ในจิตใจได้แม้ว่าเราจะไปเกิดในภพชาติใดก็ตาม ความดีนี้ก็จะติดตามเราไปด้วย หรือถ้าบุญวาสนาเรานั้น ถึงพร้อมแล้ว ชาตินี้ เราก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ ซึ่งบุญอย่างยิ่งขึ้นไปก็คือบุญของการปฏิบัติภาวนานั่นเอง บุญให้ทานบุญสมาทานศีลก็มีอานิสงส์มาก ส่งผลให้เกิดความสงบกายสงบวาจาของเรา แต่จิตใจนี้ก็ยังมีความนึกคิดมีความปรุงแต่งอยู่ เสมอ ดังการทำสมาธิฝึกจิตให้อยู่ในปัจจุบัน รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่างนี้ โดยมีจิตใจมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ศีลก็จะรักษาได้ง่าย เพราะพรหมวิหารสี่นั่นแหละจะรักษาจิตของเรารักษาศีลของเราให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ เมื่อเราทำความดีไม่เล็กน้อย เพราะเมื่อสั่งสมอยู่แล้วในจิตใจของเราอย่างนี้ แม้ว่าเมื่อถึงวัยชราหรือยังไม่ชราก็ตาม แต่ถ้าสมองของเรามันชราไปก่อน อาจจะเริ่มจำไม่ค่อยได้ ที่เราเรียกว่าโรคอัลไซเมอร์อย่างนี้เป็นต้น บุคคลที่เป็นอัลไซเมอร์ แต่ว่าบุคคลนั้นเคยสะสมบุญมาแล้ว เคยให้ทานเคยมีศีล เคยมีความคิดในแง่ของคิดการคิดบวก พูดก็พูดดี มีธรรมะในใจ ชอบสวดมนต์ภาวนา แม้ถึงบั้นปลายชีวิต สังขารก็เสื่อมไป สมองก็เสื่อมไป แต่ความทรงจำลึกๆนั้นน่ะเขาก็จะจำได้ บางครั้งก็เจอพระก็ยกมือไหว้ เจอคนที่คุ้นเคยรู้สึกคุ้นเคยก็อารมณ์ดี มีความสุข ก็ไปอยู่ในช่องที่ บุญนั้นให้ผล ผู้ดูแลผู้อุปถาก รับใช้จะเป็นลูกก็ตามก็ หรือผู้ที่เป็นคู่ครองชีวิตด้วยกัน ก็ไม่ลำบากในการดูแลเพราะว่า แม่ของเราหรือว่าภรรยาของเราสามีของเรา เป็นผู้ที่มีอารมณ์ดีฝักใฝ่ในบุญ มาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวหรือจะเป็นวัยกลางคนหรือวัย บั้นปลายชีวิตก็ตามแต่จิตใจก็เบิกบานด้วยบุญ ด้วยกุศลนั่นน่ะ ถึงแม้สมองจะมีปัญหาไปแต่ความรู้สึกในใจลึกๆเขายังรู้อยู่ ที่ท่านก็ตรัสว่าสิ่งที่จะทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์อย่างนี้ได้ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุโดยกันหลายๆสาเหตุ หนึ่งก็อาจจะมีการทำปาณาติบาตก็ได้ หรือวาจาเคยพูดดูถูกคนอื่น ที่เขา สมองไม่เคยดีนักก็ไปดูถูกเขาว่าเป็นคนโง่คนไม่ฉลาด อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้มาเกิดขึ้นกับเราก็ได้เหมือนกัน อาจจะไม่ได้ชาตินี้อาจจะมีชาติไหนๆที่เราได้เคยสร้างเคยทำกรรมอันนี้มา หรือว่าการดื่มสุราดื่มบุหรี่ก็ทำให้สมองของเรานั้นมัน มีปัญหา ความรู้สึกทั้งหลายและกรรมทั้งหลายมันก็มาอยู่ในใจ การสร้างร่างกายขึ้นมานั่นก็เกี่ยวกับกรรมดีกรรมชั่วนั่นเองที่จะสร้างร่างกายขึ้นมาให้มีสมรรถภาพแค่ไหนอย่างไร ดังนั้นการที่พวกเราได้ทำความดีเป็นประจำเช่นพวกเราได้มานั่งสมาธิ ได้มาสวดมนต์ได้มาฟังธรรม เรียกว่าบุญที่เราได้ฝึกเอาไว้เป็นประจำนี้เป็นกุศลเนี่ย ก็จะประทับอยู่หรือเก็บเอาไว้อยู่ในจิตใจของเรา อยู่เสมอ แม้ว่ายามที่เรา จะต้องจากโลกนี้ไปตามธรรมชาติของสังขาร แต่ผู้ที่สร้างสมอบรมบุญบารมีมามาก ก็จะมีภาวะในจิตใจที่ดีที่งาม แม้ในยามสุดท้าย ที่จะเสียชีวิตเช่นว่าท่าน ธรรมิกะอุบาสกเป็นต้นนะ ท่านก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทีเดียวละ แต่เมื่อท่านจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ท่านก็ให้ลูกสาวของท่านไปนิมนต์พระท่านมาเจริญพุทธมนต์ พระท่านก็เจริญพุทธมนต์ในบทต่างๆท่านธรรมิกะอุบาสกก็ชอบฟังในสติปัฏฐานสี่ ท่านก็มีความเบิกบานแจ่มใสในการฟังธรรมนั่นแหละ คราวนี้บุญของท่านทำมามากเทวดา ในชั้นฟ้า ทุกชั้นฟ้าเลยก็นำเอาราชรถที่จะมารับท่าน นะ ไปอยู่ในเมืองสวรรค์นั่นแหละ คราวนี้ท่านก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อน นะบอกเทวดาว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งมารบกวนนะตอนนี้เรากำลังฟังธรรม กำลังบันเทิงในธรรมกำลังเกิดปิติธรรม อิ่มอกอิ่มใจ ซึ่งปิตินี้เรียกว่าอิ่มใจขนพองสยองก้าว เกิดความรู้สึกมันสู้ซ่าขึ้นมาในร่างกายกายเบาจิตเบา กายขยายใหญ่ นะอิ่มมากเลย ถ้าใครมีสัมผัสในความสงบหรือความปิติอย่างนี้จะรู้ว่า มันมีความสุขอีกชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นมาได้จากจิตที่เราได้สัมผัสกับความสงบ หรือว่ามีธรรมะ คราวนี้ ลูกสาวก็เห็นว่าพ่อบอกให้กลับไปก่อนก็เลยนิมนต์พระท่านกลับไป ท่านธรรมิกะอุบาสกลืมตามมาไม่ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ก็ถามว่าพระไปไหนหมด ก็บอกว่าเมื่อกี้พ่อบอกให้พระกลับไปแล้ว ท่านธรรมิกะอุบาสกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อกี้เราเทวดาจะมารับเราเราต้องการฟังธรรม เลยบอกว่าเทวดานั้นกลับไปก่อนนะรอเราก่อนให้เราฟังธรรมจบก่อน อันนี้กรรมดีให้ผลนะท่านก็ ไปสู่ภพชาติที่ดี เป็นกรรมนิมิตเป็นปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นในจิตใจของท่าน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเราได้สร้างความดีแม้เล็กน้อยนี้แหละ เมื่อผลบุญน่ะส่งผลขึ้นมาแล้ว ก็เกิดความสุขใจ แม้ว่า คนเราเนี่ยถึงไปตามกรรมตามเหตุตามปัจจัยแล้วต้องจากไปก็ไปที่ดี เหมือนกับมีอุบาสิกาถือดอกบัวดอกหนึ่งจะไปบูชา พระที่เจดีย์แต่ในระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปซะก่อน แต่จิตใจน้อมไปแล้ว ในบุญกุศลนั้น ก็ไปเกิดในภพชาติที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อทำความดีทำบุญเป็นประจำอย่างนี้ความดีก็อยู่ในใจแม้ว่า เรามีวิบากกรรม บางอย่างเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์เราก็จะจำได้ เห็นพระเราก็ยกมือไหว้เห็นคนสวดมนต์เราก็อนุโมทนาสาธุ จิตใจเราก็ปลื้มใจอิ่มใจ แล้วก็คิดแต่สิ่งที่ดี มีความสุขใจสบายใจ มีเหมือนกันคนที่เป็นอัลไซเมอร์น่ะนะอาตมาก็ไปถามว่าอาตมาชื่ออะไร นอหนูจำได้ไหมพระนอหนู เขาก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง สักพักนึงก็ลืมไปอีกแล้ว แต่ถึงจำไม่ได้พอถามชื่อเขาก็ยิ้มแล้วก็อิ่มใจแล้วก็หัวเราะอยู่อย่างนั้นน่ะ นะทั้งวันอาตมาได้สอบถามลูกชายเขาที่ดูแลอยู่บอกแม่อารมณ์ดีอย่างนี้แหละ นะเป็นได้ทั้งวันเลยนี่ก็โอกาสเป็นได้น้อยเหมือนกันนะ แต่ก็ได้บุญเพราะว่า ได้ใส่บาตรเป็นประจำสวดมนต์เป็นประจำก่อนนอนทุกวันได้นั่งสมาธิ แม้ไม่มากเพียง10 นาที แต่ใจก็เบิกบาน เพราะฉะนั้นเมื่อเรานี่เป็นผู้ที่มีความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี้สำคัญจะทำให้เรานั้น ถูกต้องไปหมดซะทุกอย่างจะพูดจะทำจะคิดจะปฏิบัติก็ถูกต้องเหมือนเรามาภาวนากันอย่างนี้แหละ ความดำริของเราถูกต้องเพราะความเห็นที่ถูกต้องแล้ว ก็มาสร้างความดี บุญนี้สร้างเป็นประจำก็เป็นอาจินกรรม ของเราฝ่ายบุญใส่กุศลนั่นเอง ถ้าเรามีวิบากกรรมบางอย่างถึงจะเกิด โรคภัยไข้เจ็บที่ว่าอัลไซเมอร์ขึ้นมาเราก็จะจำได้ถึงความดี มีความสุขใจอยู่ได้ แต่ผู้ที่มองโลกในแง่ร้ายถ้าเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็อาจจะตกไปในช่วง ที่มองอะไรร้ายๆเช่นมองว่าคนจะมาขโมยของเรา เห็นไหมขนาดเป็นแม่ก็ยังคิดว่าลูกมาขโมยเสื้อผ้าไปใส่ แล้วก็คิดอย่างนั้นแล้วก็ฝังใจอย่างนั้นแล้วก็แก้ยากเหมือนกัน ว่าจะหลุดออกมาได้จากความเห็นผิดก็ทำเอาลูกนั้นน่ะสะบักสะบอง ทางจิตใจไปวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นมา จึงขอให้พวกเรานั้นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลความดีเอาไว้ ให้พยายามสวดมนต์ภาวนาถ้าไม่สงบจริงๆ รู้ลมหายใจเข้าออกพุทโธยังไม่สงบต้องสวดมนต์มากๆสวดให้มันเหนื่อยขึ้นมาเลย เมื่อเหนื่อยขึ้นมาแล้วจิตจะสงบได้ง่าย หรือนั่งสมาธิให้มันเจ็บมันปวดมันก็จะไม่คิดเรื่องอื่น เมื่อไม่คิดเรื่องอื่นแล้วความคิดมันน้อยลงก็อาจจะสงบระงับ ขึ้นมาในจิตใจ ของพวกเราก็ขอให้ได้พวกเรานี้ได้ตั้งใจฝึกอบรมอย่างนี้ บุญกุศลที่เราทำกรรมที่เราสร้างที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ทำลายสมองของเราเอง ในชาตินี้ถ้าผลดีความดีส่งผลเราก็คงไม่เป็นโรค อัลไซเมอร์แต่ถ้ากรรมเก่าส่งผลขึ้นมา ก็ขอให้บุญนั้นรักษาพวกเราทุกๆท่านให้อยู่ในช่วงของความดี ในบุญในกุศลมีแต่ความสุข มีแต่ความสงบใจทั่วกันทุกๆท่านเทอญเจริญพร